สวัสดีครับวันนี้พบ ช่างสิงห์นะครับจะมารีวิวการมัดยางใส่ปีก ค้างคาวนะครับและมัดลูกนะครับ มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับนี่นะครับ เอาเชือกแบบนี้นะครับร้อยมาตรงนี้นะครับ รูนี้นะครับ ดันขึ้นมาปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ซักแบบนี้นะครับ ดันเข้า ขวาสุดเลยครับ ซ้ายสุดนะครับแล้วก็ปมนะครับทำปมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พอครับแค่นี้พอครับนี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับต่อมาก็มาดูลูกที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ซักมันเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ทำปมเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ต่อไปมัดยางนะ อันนี้ใส่เผื่อขึ้นมาหน่อยเด้อใส่เท้าเลยนะ แบบนี้นะครับนี่นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็มาดู การใส่ลูกนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ครับ แล้วแต่ท่านถนัดนะครับ แบบนี้ล็อก safe นะครับ แล้วก็ การดึงยางนะครับ ให้จับแบบนี้นะครับ ดูนะครับ แบบนี้นะครับ 1 2แบบนี้นะครับขึ้นยางนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมไล่จะยิงให้ดูนะครับรอแป๊บนึง ดูนะ นี่นะครับเป้า มาดูนะครับ มาดูนะครับ ถากนะครับ ถากนะครับนี่นะครับลูกเมื่อกี้กระป๋องตั้งอยู่ตรงนี้ครับสมมติเป็นปลาก็เรียบร้อยนะครับ งั้นมาดูอีกลูกหนึ่งนะครับ ผมยิงให้ดูนะ ดูนะครับ ใส่ลูกเหมือนเดิมนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ก็ อันนี้นะครับเวลาขึ้นยางก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ท้ายนะครับให้เข้ากับตรงนี้นะครับแล้วก็ มือถือสองข้างนะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆครับ มาดูอีกลูกนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับมาดูนะครับลูกที่สอง นี่ครับ นี่นะครับเบบนะครับ แต่ลูกมันไม่เข้ากระป๋องครับ สงสัยปลายดอกมันเละจะ อ๋อปลายมุมนะครับ รับท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อสั่งงานได้นะครับ ขอบคุณครับ